แมวเป็นนักสำรวจ โดยในวันนี้เราจะพาเจ้าชานมออกไปสำรวจสถานที่ที่เขาไม่คุ้นเคยและไม่เคยไป แต่สิ่งสำคัญก่อนที่จะพาน้องแมวออกมาเที่ยวได้นั้น ควรฉีดวัคซีนให้ครบก่อน เพื่อป้องกันโรคติดต่อจากแมวตัวอื่นๆ แมวเป็นสัตว์ที่เรียนรู้สภาพแวดล้อมโดยรอบผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือการมอง การได้ยิน การรับรส การรับกลิ่น และการสัมผัส โดยสถานที่แรกของเจ้าชานม เป็นสถานที่ที่เขาเคยมาแต่ไม่ได้มาบ่อย ทำให้เขาไม่ต้องปรับตัวมากในสถานที่นี้ นอกจากจะพาเขาออกมาสำรวจแล้ว ยังได้พาเขามาเข้าสังคม ได้มาเล่นกับพี่ๆ ได้อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้เขาผ่อนคลายและอารมณ์ดีขึ้น ในสถานที่ที่2จะเป็นการไปน้ำตกครั้งแรกของเจ้าชานม ในสถานที่ที่เขาไม่เคยไป น้องแมวมักจะมีอาการตื่นกลัวสถานที่ใหม่ และตกใจได้ง่าย ดังนั้นเราไม่ควรปล่อยให้น้องแมวเดินสำรวจเอง หรืออยู่ตามลำพัง และในสถานที่สุดท้ายเป็นสนามหญ้า แต่เพราะเขาไม่เคยมาสถานที่นี้เขาจึงตื่นกลัว และไม่ค่อยกล้าที่จะเดินสำรวจ ในการพาน้องแมวออกจากห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆมาสู่พื้นที่กว้างนั้น จะต้องคอยดูแลและใส่ใจเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ เขาจะได้รู้สึกปลอดภัยและไม่ตื่นกลัวจนเกินไป